สวัสดีครับพายุเข้าฝนตกแรงมากสิครับนะ ลาก่อนนะพี่ครับสกลนคร นะพี่ก็มา เราเดินทางกลับกรุงเทพสิครับนะ ก็ไม่ลงคลิปเลยสิครับก็ให้ แม่บ้านครับมาทำความสะอาดบ้านตัดยงตัดหญ้าสิครับ ก็เดินทางกลับทุกท่าน สิครับก็ ครับก็กลับแล้วสิครับนะ ลาก่อนนะครับ คิดถึงกันสิครับนะคิดถึงเหมือนกัน พอดีมา บ้านสิครับเพื่อที่จะมาให้เขาตัดยงตัดหญ้าสิครับ นะครับตัดหญ้าพี่ฝากที่ไหนเนี่ย นี่สิครับฝนมันตกครับพายุเข้า นะ ก็ ตัดหญ้าเรียบนี่สิครับมะม่วงนี่สิครับผม เสียดายมะม่วงมากเลยเดี๋ยวให้พี่เอามาเก็บไปกิน เนี่ย หล่นเสีย จะให้พ่อบ้านแม่บ้านเขาเก็บกิน พอดีเราจ้างคนดูแลสิครับนะจ้างคนดูแลบ้านนะครับ ลาแล้วสิครับสกลนครเนาะก็จะเดินทางกลับ กรุงเทพเพราะว่าลูกจะเปิดเทอมต้อง ไปเตรียมชุดนักเรียนโรงเรียน เตรียม พาลูกพาเจ้านนจุนนะครับเข้าโรงเรียนนะครับเลยต้องรีบกลับ นนจุนเข้าเรียนเตรียม โรงเรียนเตรียมวันที่13นะ13วันนี้วันที่8เราต้องรีบเดินทางกลับ นี่ครับก็ ตัดยางตัดหญ้าพี่ครับนะ เรา นี่มันนี่ยังไม่ตายพี่ครับใบมันหล่นเฉยๆใบมันร่วง เนี่ย นี่สิครับก็ จะให้คน เช่านะสินะสรุปแล้วครับ เอาไงกับบ้านหลังนี้ก็ ให้นักศึกษามาเช่าให้สิ ให้นักศึกษามาเช่า นะ ก็ทำสัญญาได้สิครับนะ ทำสัญญาเสร็จแล้ว ให้นักศึกษามาเช่านะครับ อาม่าก็ไม่อยากให้เช่ากลัวบ้านจะเละนะครับ อาม่าแกก็ไม่อยากให้เช่ากลัวบ้านจะเละแต่ก็ให้เช่าสิครับมันจะได้ทุน นั่นเรารายจ่ายเรานะครับ นะ นี่ครับพี่ครับบ้านนี้ก็คือประกาศให้เช่าก็มีนักศึกษามาเช่าแหละ นี่ครับมะม่วงน่าดกมากเดี๋ยวให้พี่เขามาเก็บไปกินนะสินะ ให้พี่เก็บไปกินมะม่วงดกมากดูดิครับ เนี่ย หลังมุงหลังบ้านก็ เลี่ยมเลย นะครับ นี่คือหลวงม่วง เลี่ยมครับพี่ครับ เวลามาก็คิดถึงนะ เวลามาก็คิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับ เวลาไปก็คิดถึง ตำนานนะครับ บ้านนี้มันมีตำนานแล้วก็มันมี เรื่องราวมากมาย นะครับ นี่ มีเรื่องราวมากมาย ก็ เช่านะพี่ให้เขาเช่า ให้เขาเช่านะครับ นี่ครับทุกท่าน ก็ ตัดหญ้าดีนะให้ดีเดี๋ยวให้พี่เขาเก็บให้หมด นะครับ นี่สิครับก็ ไม่แน่ ก็จุน จะเอาน้องจุน รองเท้าจุนนี่ไงป้ามาให้แล้วครับ นี่ครับเพื่อนพี่น้องก็เตรียมตัวเดินทาง ลาก่อนสกลนครบอกดิ ลาก่อน สกลนคร จุ๊บจุ๊บ เตรียมตัวเดินทางได้ ขอให้จุนเดินทาง ปลอดภัย แคล้วคลาดปลอดภัย
ให้ลูกหลาน ปลาร้ากินได้ไหมวะ
เอามาเอาอะไร
น้ำปลาร้าตำนัว เอาต่อจะดูก่อน
เสียละมั้ง
เอานม ปลาร้านี่มีวันเสียไหม
มี
ไม่เป็นไร ไปชิมเอา แล้วกัน ขนม ไม่กินกันแล้วทำไมขนมเบน
ไม่ มีอยู่ทิ้งเลย
ไม่ยายย้อนของ นั่งสารเลย เอากระป๋องนมไปไหนอ่ะคนมา
โอเค ลาก่อนสกลนคร
อันนี้มาทำไม
นะครับลาก่อนสกลนครก็ เก็บไว้ในความทรงจำ FC ก็เดี๋ยวให้น้องๆเขามาเช่ากัน นักศึกษามาเช่าทำสัญญาเรียบร้อยแล้วสิครับนะ ให้เช่าเป็นเดือน ให้เช่าเป็นเดือนเดือน มัดจำ3 เดือน นะครับ ก็วันนี้เพิ่งลงคลิปนี้สิเพิ่งเสร็จนะเพิ่งเสร็จน้องเขาเพิ่งกลับไป น้องก็มาพักกัน3 คนมันมี3 ห้องครับสิ3 ห้องนะครับ ก็ ไม่แพงสิครับนะ 9,000 9,000 ก็ตีเป็นคนละ 3,000 คือเครื่องของใช้ครบนะที่นอนแอร์ครบทีวีครบ โซฟาครบก็คือเอาเสื้อผ้านะครับเข้ามาอยู่ได้เลย นะครับตู้เตอร์ทุกอย่างครบหมดนะครับทุกอย่างครบหมดเลย น้องเข้ามาก็คุ้มอ่ะ น้องเข้ามาคุ้มก็คือเข้ามาอยู่ได้เลยไอ้พี่ครับเอาเสื้อผ้า นะครับ ชามเชิญมีหมดเลยนะครับ ทุกอย่าง นะถึงเวลา ไปเราก็ใจหายมันนะสินะ ครับ ถ้าเรามาที่หลังเราก็ต้อง ไปนอนโรงแรม นะสิเดี๋ยวอีบุหลันก็ไปเล่นอีก นะ อีบุหลันก็ไปเล่นอีก <coughs> ว่าบ้านชงบ้านเช่าบ้าง แล้วแต่หัวปอดมึงเหอะนะบุหลันเอ้ย นะครับเดี๋ยวไอ้ที่ครับเดี๋ยวผมขอตัวเดินทางก่อนนะเพราะว่าบ่ายแล้ว ก็ตั้งแต่เช้าเพิ่งยังไม่ได้ลงคลิปเลยครับลงคลิปเพียงไม่กี่คลิปเองนะครับ ก็เพิ่งว่างเพิ่งทำสัญญากับน้องเสร็จ แล้วก็เดินทางกลับนะครับทุกท่าน นะ เดินทางกลับ เดี๋ยวผมต้องขึ้นมาอีกทีนึงครับวันที่น้องเข้ามาอยู่เข้ามาดูนะครับน้องเข้ามาอยู่แล้วเข้ามาดูอีกรอบเดี๋ยวผมจะขึ้นมาน้องจะเข้ามาอยู่ช่วงเดือนมิถุนาครับ มิถุนา นะครับ ช่วงเดือนมิถุนาก็เดี๋ยว ผมต้องขึ้นมาอีกทีครับสิครับอาจจะขึ้นมาอีก นะครับ กุญแจบ้านอ่ะ ดีนะ โอเคสิครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้สิครับขอบคุณทุกคนนะครับ เข้ามาแล้วชมฟังนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็เดี๋ยวเตรียมตัวเดินทางกลับไปสิ นะครับอุ้ยไม่ได้เลยขากล้องเนี่ยแม่ นะไม่ได้เลยขอ ขากล้องหมวก นี่สิครับไม่ได้เลย นะครับ โอเคพี่ครับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับทุกท่านครับขออนุญาตลงคลิปนะครับ สวัสดีครับ